ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Morientes ของ Real Madrid นะครับผม เก้าสิบหก boost ได้ หนึ่งร้อย นะโอเค boost ได้ หนึ่งร้อย ที่มาเนี่ยคืออายุ ยี่สิบสอง ปีนะ กำลังเจ็ดจี๊ดเลยนะครับนะครับผม โอเค Fox in the box นะ เป็นพวกที่ปั่นป่วนในกรอบเขตโทษได้ดีนะ คือวิ่งวิ่งวิ่งดีในกรอบเขตโทษอะนะฮะหนึ่งร้อยนะครับผม หาช่อง เก้าสิบหก ball control แปดสิบ เลี้ยงบอล เจ็ดสิบสาม และมากับตัว เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ ไม่ใช่สายความเร็ว ไม่ใช่สายเลี้ยงบอล แต่สายโหม่งนะครับผม เป็นสายโหม่งสายจบสกอร์ดีๆเลยนะฮะ จบสกอร์ เก้าสิบสาม ลูกโหม่ง เก้าสิบเก้า ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็มี speed แปดสิบ speed ต้น เจ็ดสิบเจ็ด พลังการยิง เก้าสิบ นะครับผม ยิงแรงแน่นอนนะฮะ กระโดด แปดสิบสี่ แข็งแกร่ง แปดสิบหก balance เจ็ดสิบหก แล้วก็ stamina แปดสิบ นะครับผม ค่าพลังอาจจะไม่ได้ดูเวอร์นะ แต่บอกเลยว่าโหดแน่นอนนะฮะ Morientes boost มี boost เนี่ยก็จะมีเอ่อที่มี boost นะ มีมียิง มีโหม่ง แล้วก็มีแข็งแกร่งกับกระโดดนะครับผมที่ boost นะนะ โอเคทำไมมันเลื่อนไม่ไปวะ นะ skill นะครับผมมี cut back turn นะฮะ มีบุงมีชิปบอล ยิงลูกพุ่งนะฮะยิงท่ายาก มีตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอล ลูกกาอากาศ แล้วก็ super sub นะครับผม โอ้โห เพียบพร้อมจริงๆนะครับผม เพียบพร้อมจริงๆนะโอเค Morientes ถือว่าดวงดีนะ นะ ดวงดีนะสามคนใครก็ได้ ได้ Morientes ก็ถือว่าได้เลยนะ ผมก็เชียร์มาดริดอยู่แล้วไงนะ ผมก็เชียร์มาดริดอยู่แล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสามคนใน epic นี่คือใครก็ได้จริงนะชุดเนี้ย ใครก็ได้สามคน epic โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคผมมา
So without question, it is one of the most awaited, most anticipated days on the footballing calendar.
เกม แรกสำหรับ มอริเอนเตสนะครับ ผม ก็เป็นตัวที่ยิงดียิงแรงโหม่ง ดีโหม่งได้โหม่งโหด
So many teams, so many ambitions, and only a handful will go forward to achieve those ambitions.
เอาง่ายคือสายโหม่งมากกว่าสายยิงนะ เอา จริง สายโหม่งมากกว่า สายยิงเพราะว่าโหม่งแม่ง
That is the nature of our fascinatingly competitive game.
เก้าเก้าเลยนะ ยิงแค่เก้าสาม นะมา Morientes นะ มาที่มอริเอนเตสครับผม
Aim of this matchup.
ฝากเพื่อน วิ่งแล้ว โอ้โหก็จะ จ่ายเลยนะโดน
Just joining us, we are already.
ตัดก่อน ที่มูเซล่าฮะ
There's a distinctive
มอริเอนเตส คืนมาก่อน
old-school feel, Peter, to Fernando Morientes.
คืนมาก่อน
Yeah, true. Mind you, by any yardstick, Jimmy, game to be effective in any era.
มา อือหื อ อะไรกัน ครับเนี่ย
And
มูเซล่าฮะ มอริเอนเตส
Musiala
ออกข้าง ไปก่อน
played out towards the right wing.
ตอเรสครับผมไป
Now it's Ferran Torres.
เฟรันตอเรส เฟรันตอเรส ตอเรส อืม แล้วก็ไม่ออกด้วยนะ Morientes ได้ พ
Ferran Torres.
ลิก พลิกพลิก ไป ไป ปาดกลับมา Morientes ไม่ได้บอลนะครับผม
That's a brilliant interception.
ลูกโมงมา
Madrid with the corner, there first.
ลูกโมงมา คานเชโลครับผม เอ้าลูกนี้เปิดแม่ลากไม่ดี ลากไม่ดีโอ้ยเกือบได้ <laughs> ลากไม่ดีแต่เกือบได้นะ นะมาที่
Oh, that's such a good
ตอเรสเปิดมาอย่างนี้มอเรนเตสขึ้นมาอุ้ยโดนตัดไว้ก่อนไม่งั้นละ
that
เสร็จแน่นะครับผม
Played out to safety.
Morientes เหมือนเดิมไป ออกข้างให้ ตอเรสมาอย่างนี้
Played out to the right. Ferran Torres in acres of
ถึงก่อนไม่ได้เปิดนะครับผมเข้าในฮะ เข้าใน Morientes พลิกพลิกพลิกแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยเท้าซ้ายลูกนี้นะครับผมผมบอกแล้วนะฮะเรื่อง
Morientes.
จริงเรื่อง
That is what they came to see,
ยิงไว้ใจได้มอเรนเตสนะครับผมคือมันยิงเหมือนไม่คมแต่มันเข้าทุกลูกจริงๆนะนะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
what they demanded to see. His first. That expertly finished, and he's done that
มอเรนเตส ไม่ถึงไม่ถึง มาที่มูเซล่าเอ็นคุณคู
Musiala. Madrid looking to pass their way through.
มอเรนเตสออกข้างไปก่อนยังไม่ได้ฮะโอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับ ผม
And that'll be the last act of the first half.
หนึ่ง ศูนย์จากมอริเอนเตสนะโอ้โห
So the end of the first half, both teams have had their moments.
ยิงด้วยเท้าซ้ายคมๆนะ
There's been no shortage of talking points,
นะ ยิงด้วยเท้าซ้าย คมๆสำหรับมอริเอน
but there has been just one goal,
เตส แต่ยิงถนัด ขวานะแต่ยิงซ้ายมันโคตรดีเลย
that is the state of it at the break. one nil.
นะคือ ความแข็งแกร่งมัน
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
ได้อยู่แล้วนะครับ ผม บังบอลพลิกบอลแล้วก็ ยิงโอ้โหจบ นะฮะ เรื่องยิงเนี่ย
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
ไว้ใจแล้วเรื่องโหม่งก็ อีกเรื่องหนึ่งนะ คือยิงก็ได้ โหม่งก็โหด
Madrid happy to have the lead in a tight old game.
นะมอริเอน เตสเป็นกอง หน้าที่ที่สุดยอดเหมือนกันนะครับผมมา
Half-time, one nil.
เกมครึ่งหลังนะครับผมจะเป็นยังไงนะฮะ ไป
And that's the start of another forty-five minutes.
มาลูกสูตรลูกนี้ ไม่หลุดนะครับผมมาที่มอริเอนเตสไป
Morientes.
ออกข้างไปเลยโอ้โหไม่หลุด
Grimaldo cuts out the pass.
ไม่หลุดถ้าหลุดมีเสียวคุณประการนะผมมอริเอนเตสฝั่งนี้พลิกมาจ่ายออกข้างให้
Morientes over to the left.
มานี่มานี่ก็ โอ้โหเจอแซงข้างหลังไม่ฟาวฮะมอริเอนเตส
And that has left him in a heap. Harm's way.
ขึ้นมงโอ้สบายสบายแล้วก็อุ้ยผมนึกว่ามันจะวิ่งขึ้นตอนแรกนะครับผมไม่วิ่งฮะ
Pass isn't the best. Well, the count.
คุณครูผมมอริเอนเตส
Madrid
ฝาก
finding their passes.
แล้วก็แทงทะลุ ช่องลูกนี้ไปแล้ว
Aims beyond the defence.
ไปแล้วความเร็วไม่มี
Oh, it's opened up for him.
นะครับผมโอ้วิ่งหาช่องดี
It's all a little bit desperate, but it numbered and under the cosh.
มากอะเอาถึงนะ เนี่ยลูกนี้
That had to be spot on, and it was.
ถึงนะเนี่ยลูกเมื่อกี้ นะไม่ได้ตั้งตัวที่มอริเอนเตส
Now looking to orchestrate a counter.
โอ้โห แน่นนะครับผม
Oh, good spread.
แน่นจริงอะไรจริง มาที่เฟร์นันตอเรสครับผมข้าง
Because he was denied the opportunity to, to turn.
หน้ามีมอริเอน เตสวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็
Gets away from his opponents.
โค้งๆเปิดไม่ค่อย
Cross is blocked, and that's a corner.
สวยจริง คือบอลมันไม่ได้พุ่งนะครับผมมันมันค่อนข้างลึกนะแต่ก็มีลุ้นนะครับผม ดูลูกเปิดมุมครับผมนะเอาจริงขาดแค่ตัวเปิดริมเส้นจริงนะไอดีเนี่ยกองหน้าเยอะมากนะครับผม
Second corner of the game.
คานเชโร่โค้งเข้าไปฮะ โค้งโค้งเป็นฟูโอ้โหจับสบายเลยปะ
There's a real appetite from them to finally put this game.
ดารุ ม่าปะ สบายเลย อาราบาเปิดมาผมมอร์เรนเตส ขึ้นหม่งโหเรื่องหม่งแม่งสบายจริงอะนะเรื่องหม่งแม่ง สบายสบายเลย
No, that was well better made.
มอร์เรนเตสครับผม คืนออกข้างออกไป
Played out towards the right wing.
แล้วนะครับผม มอร์เรนเตสอยู่ข้างบนแต่ลูกนี้โอ้โห
Ferran Torres.
ช้าไปหมด
João Cancelo.
คันเชโลคืน โค้งๆไม่ผ่านอีกนะครับผม แหม
Out for a throw.
มาให้โฟเดนให้
Foden.
Morientes ยิง โอ้โหเสียบได้ไงวะ แต่ลูกนี้มัน
Oh, terrific save from the keeper.
คือมันไม่ได้มี มีแรงเยื้องอ่ะ
Morientes simply didn't do anything wrong.
ไม่มีแรงง้างตีนอ่ะคือบอลมันติดเท้าแล้วก็ต้องยิงเลยนะครับผม
He was thwarted by brilliance.
ต้องติดเซฟอะมา คันเช โล
And number three coming up.
ใส่ ก้อยแล้วกันรอบนี้ ใส่ก้อยมาอย่างงี้ Morientes
And that's been levered clear.
กดไม่ติดหรือเปล่าไม่ขึ้นโหม ที่
And here's Mane.
มอริเอนเตสขวาโอ้โหเจอเสียเอ้า
And he's gone back.
โอ้โหเจอเสียผมนึกว่าจะเสียบอลไปแล้วไงตอนแรกก็เลย
Mane!
ไปกดแบบไล่บอลโอ้โหน่า
And that may well be that.
เสียดาย
That is that.
คือหลายๆจังหวะไม่เหมือน
Madrid win it by the only goal.
เหมือนจังหวะมันมันไม่เข้ามันไม่เข้าทางอ่ะนะครับผมเหมือนจะเสียบอลแต่ก็ไม่
Result, no question, the most important thing, however it came.
เสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมโอ้โหแต่
Final score, one nil.
เรื่องการยิงไว้ใจนะ
Morientes claiming the man of the match award,
ครับผมเท้า ซ้ายก็ได้เท้า ขวา ก็ได้ลูกโหม่งคือ
and there is very little room for argument.
โหม่งได้ทุกลูกนะครับผม
Your reflections then, Jim? And there's a lot more to read into this game than just the scoreline.
เข้าเข้าหัว ถ้ามีคนเปิด ดีๆนะ ผมว่าสบายเลย Morientes นะแต่ผมไม่มี <laughs> ผม ไม่มีถ้ามีเบคฮงเบค
That's where we have to end it.
แฮมอะไรเงี้ยคอสติส
From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin,
เงี้ยพอได้อยู่ นี่ไม่มีว่ะนะมี แค่ไข่เฟรน
a very good evening to you all.
ตอเรสมันก็ไม่ได้ดีมากนะนะแต่โอ้โห Morientes โชว์ฟอร์มได้ดีเลยว่ะเกมนี้นะโชว์ฟอร์มได้ดีเลยแข็งแกร่งบังบอลนะครับผมยิงนะเนี่ยลูกนี้เลยนะครับผมนะบังพลิกเข้าซ้ายแล้วก็ปังโอ้โหบอลเหมือนไม่แรงนะแต่ไม่คมนะบอลเหมือนไม่แรงแต่มันคมนะ Morientes ได้พลิกมาเข้าซ้าย ปัง อู้คมจริงคมจริงนะครับผมยังไงก็ไม่ถึงยังไงก็ไม่ทันลูกนี้นะโอเคนะครับผม หนึ่งศูนย์ จาก Morientes โอ้โหยอดเยี่ยม นะไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเค เกมที่สองนะฮะ
Madrid get the opportunity to take a major step towards greatness.
มอริเอนเตสเกม แรกโอ้โหดีมาก เกมแรกดีมาก นะครับผม
Chance to settle the
บังบอล พลิกบอลลูกโหม่ง
tough issue of promotion and then to look to the future.
ลูกโหม่งนี่ คือคือดีเลยอ่ะ นะครับผมถ้า เพื่อนเปิดมาให้
The man in the dugout has come out and thrown caution to the wind,
หรือ ต้องใช้หัวทำได้ดีมากนะแต่ถ้าเปิดบอลริม
but he himself will be looking for the perfect outcome here.
เส้นเนี่ยต้องหาตัวเปิดดีๆด้วยนะ ถ้าเปิดไม่ลงหัวก็ก็ยากเหมือนกันอย่างนั้นนะครับผม
And we have in front of us this gloriously miss it.
มาที่ ไม่ถึงมอเรนเตสลูก นี้มอเรนเตส
We are up and running already.
คืน มาให้เอ็นคุณครู เปิดข้าม ฟากไปก่อนไม่
Madrid come into this game needing something.
ก็ยังไม่สวยนะครับผม
To fall short here would impact horribly on their future,
เอาดักได้ ดัก ได้แท ง คืน
immediate and beyond.
ยังครับผมต้นเกมฮะ
Foden.
โมเซล่า มาที่
Who do you think this turns on, Jim?
มอเรนเตส
Who else
ไปแล้วลูกนี้แข็งแกร่ง
but Lionel Messi? Don't need to tell anyone what he's capable of.
นะเอาเอาเอาเดี๋ยวโอ้
Some critics have made him as the best player on the planet.
โหอะไรกันครับเนี่ ย นะความ แข็งแกร่งมีแต่สู้กองหลังยังไม่ได้นะครับ
Uh, that's because the Argentinian, for me, is on a different planet.
ผม กองหลังไม่แข็งแกร่งบางคนไม่เก้าสิบนะ
Yeah, better ending.
มาที่มา นี่ฝั่งนี้
Oh, it was such a clever pass that warmer to the defence, and it could well be revisited, this.
เข้ากลางมู เซียล่าได้ ได้ มอเรนเตสเปิดออกไปเลยล้ำ หน้าหรือเปล่าแต่เปิดไม่สวยนะจริง
Played out to the left flank. Whistle's gone, presumably for offside.
มอเรนเตสเนี่ยเป็นตัวที่จ่ายบอลไม่ไม่ได้ดีอ่ะไม่ได้ดีอ่ะแต่ตรงนี้ล้ำหน้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดไม่ดีด้วยนะนะมอเรนเตสหัวผม ซาโดมานี่
And it's Mane.
ยังครับผมเกมนี้ตึง เนี่ย
Now it's eleven.
มาที่มอเรนเตส
Nkunku.
คืนโอ้ยจ่ายไม่สวยมาแอนโทนีได้ได
Played out towards the right wing. Gets away from his opponents.
้ เปิด
Anthony crosses.
ขึ้นมง ยังไม่ได้เอ้า เอ้าเดี๋ยวได้บอลแล้วเนี่ย ซ้ายเรียบร้อยเลยเท้าซ้ายอีกแล้วนะครับ เท้าซ้ายอีกแล้วนะฮะโอ้โห
Your perfect party piece.
ของ จริงป่ะ
It is what they called for.
นะมันเหมือนจะไม่ ได้บอลอ่ะ
It is what they have been yearning for.
หลายหลายจังหวะเหมือนกันนะ เหมือนจะไม่ได้บอลแต่ก็บอลก็ยังอยู่กับเท้านะ
The keeper deserves some sympathy there.
นะครับผม
He may not have seen that until too late.
มอเรนเตส คืน เปิดออกข้าง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลูกนี้
Madrid penetrate first.
ยังได้อยู่
It is a truly precious lead.
ขึ้นหน้า มาให้มอเรน เตสก็ยังไม่
Well, Peter, this now...
ได้ครับผม
Mane.
มาที่เอ็นคุณครูฮะ
Now the breakaway.
มาที่มอเรนเตสก็ยังไม่ถึงว่ะเพื่อนจ่ายไม่ค่อยดีเนี่ย
Hakimi.
เอาดักได้อย่างนี้
He expected better, and so did he.
ออกข้างมา โอ้โหตัวเองก็จ่ายไม่ดี
Luis Alberto going.
<laughs> นะครับ ผม เอ็นคุณครูฮะโอ้โหกดช้าว่ะ เนี่ย
Morientes, who has made his impact already.
เอาข้างโอ้โหจ่าย ข้างก็ไม่สวยนะครับผม เนี่ย คือตัวริมเส้นเนี่ยพยายามทำเกมเนี่ยแต่ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่
Luis Alberto just...
โอเคจบเกมครึ่ง
And the half-time whistle goes.
แรกครับผมก็
So there we are, half-time.
เป็นมอริเอนเตสเหมือนเดิม
Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
เท้าซ้ายเหมือนเดิม นะครับผม เท้าซ้ายเหมือนเดิมแต่คมนะ ดูเหมือนยิงไม่แรงแต่คม
most importantly, there has been just one telling moment.
นี่แหละมอริเอนเต สนะครับผม มันเป็นมันจะออกทรง
It is still very tight here.
นี้มาตั้ง ตั้งแต่เปส นู่นแหละ
The game still up for grabs.
ตั้งแต่ สมัยชื่อเปสอะ นะมา
The half-time score,
เกมเริ่มครึ่งหลัง
one nil.
นะครับผมเทมา จ่ายมา
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
สูตรนี้เล่นยากแล้ว ป่ะ ไม่ค่อยหลุดแล้วค้างฮะ
It's come off having scored the only goal of the game so far.
มา แทง ไปโอเคมอริเอนเตส
It's been tight, it's been exciting,
รออยู่ข้าง หน้า
and there is certainly plenty for us to chew on during the break.
โค้งๆโดนดักอีก แล้วนะครับผม โดนดักอีกแล้วนะ ไป
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution to get more players behind the ball instead of going beyond it.
ไปพ ลิก พลิก แทงให้ มาเน่ เอาจริงๆ เองก็ได้นะเมื่อกี้ แต่มันก็ ไม่ค่อยถนัดอะส่วนตัวไม่ถนัด
They could even try to disguise it from here, we'll see.
ไม่ถนัดยิงอย่างนั้นอะ โมเซล่าเอามอเรนเตสถึงตอกส้นให้เอ็นคุณครู
Nkunku.
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีมา ที่
Oh, good spread.
แอนโทเนีย
Now it's Antony.
แทงมาอยู่อย่างนี้ ไม่ถึงใครเลยวะ
Oh, that's a foul.
เสียฟาวด้วย
Simple decision.
มาที่มานี่ฮะ คืน แทงโอ้โหกำลังจะแทงเลย
Pressing's intense, and it's paid out.
โดนแย่งอีกแล้ว เอ้า
Some resolute defending there.
ถึงบอลอย่าง นี้ ออกข้างอย่าง นี้
Played out to the right.
ข้างหน้ามีคน
Oh, that's such a good run.
เพียบเลยครับ ผมโค
More of that, please.
้งๆไม่สวยว่ะ นี่แหละคือ ปัญหา คือตัวเปิดริมเส้นมันไม่มีว่ะมันก็เลยแบบ
Good take by the keeper. He's read that well.
ยากเลยอะ มันก็ เลยยากเลยอะ
Beautifully policed that midfield. The opposition have been
มาโอ้โหโดน เซอีกแล้ว เอาปั๊มได้แต่ก็ยังไม่ได้บอล
handcuffed.
มามอเรนเตส
Messi is offering an apologetic gesture of sorts.
สับเพื่อน เพื่อนคืน มาให้เอนโทนี่ปาด
Well, that's down to simple miscalculation.
โอ้ยโดนเกิมดัก
No more, no less.
ดีเหลือเกินเอาซ้ายจบเลย ซ้ายจบเลยนะครับผมโอ้โหรูดิเกอร์มันดักดีมากเลยว่ะ
Two to the good!
นะฮะโอ้โหลูกนี้แย่งมันแย่งมาได้ก็ซ้ายจบเลยไม่ต้องจับบอลนะครับผม
That looks like a preconceived plan.
ยิงเลยอะ นะครับผมโห บอลเหมือนไม่คมอะแต่ไม่เข้าอะคิดดูดิ
Win the ball and then unleash.
ฮะ
It's given them
เสร็จแล้วครับผมมอ เรนเตส
so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either
ไปให้มาเน่ คืน มานี่ วิ่งแล้วไป
add to their lead or, or close it out.
ไป ไป ไป
Surely they'll manage one or the other.
ปาดมาไม่ได้อีกนะครับผม
Oh, well.
มาที่โมเซล่ามอเรนเตสอื เอ้าได้เฉย <laughs> มัน ดูเหมือนบอลไม่ถึงนะมันมันถึงอ่ะก็
Back into the middle.
งงๆอยู่
Squeeze that one through.
Morientes
Musiala.
ฝากเพื่อน
Nkunku.
ออกข้างมาให้มานี่ครับผม มานี่
Oh, it's support out wide.
มานี่มานี่ เปิดให้ Morientes โอ้โห
Last-ditch defending, but that'll do.
ทำไมลูกนี้มันยืนห่างอย่างวะมันไม่วิ่งขึ้น น่าจะหมดว่ะผมว่า <laughs> stamina น่าจะหมดว่ะนะมา
Morientes, bustling and very visible inside the box.
โค้งโค้งเข้าไปฮะ โค้งโค้ง Morientes ขึ้นโมงติดเซฟ เสียบ โอ้โห
Danger averted for now.
ได้ขึ้นโมงแต่ติดเซฟว่ะ อื
And that is that.
เรียบร้อยสองศูนย์จากมอเรนเตส
A statement win on a crucial day,
โอ้โห เรื่องยิงอ่ะไว้ใจเลยนะครับผม
and now major tests await.
เรื่องยิงเนี่ยไว้ใจ เลยแต่ลูกโมงอ่ะต้องหาเพื่อนที่
Any reflections on what you've seen, Jim?
แบบ เปิดดีๆ อ่ะนะถ้ามี
What a game, what a performance.
ถ้าฝั่งซ้ายมี คอสติส
And right when they needed it, Peter.
ฝั่งขวามีเบคแฮมจบเลย
How many teams have in the past got it so wrong on the day
จบเลย Morientes คือ perfect เลย นะครับผมเตะดีนี่ มันไม่มีจริงๆ
and took
ว่ะ
a long time to recover, or,
เอามาเน่เอา พวกเอนโทนีมามัน ก็เปิดไม่ได้
or worse?
ดีอ่ะนะครับผม
I just think we should offer our congratulations.
มันมี skill เปิดบอลริมเส้นก็จริงแต่ความโค้งความคม มันไม่มี
Our thanks to Jim.
มันก็ เลยแบบโหม่ง
We both wish you a very good evening.
ยากไปหน่อยแต่เรื่องยิงด้วยเท้าหรือไว้ใจนะครับผม ขอให้เพื่อนส่งไม้ถึงพลิกตัวยิงปังปังปังจบนะ เจ็ดจุดห้า เหมือนเดิมในเกมนี้นะฮะ โอ้โห Morientes ว่ะ สุดยอดกองหน้าจริงๆนะ จังหวะนี้ได้โหม่ง แล้วก็เหมือนไปไล่บอลมาเนี่ยได้เฉย แล้วก็ดึงพลิกนิดหน่อย ยิงยิ่งแบบเหมือนไม่ค่อยถนัดเลยนะจริงนะ จังหวะโดดเนี่ยแต่รูดิเกอร์ยอมจริงเกมนี้รูดิเกอร์ไม่ของจริงอะนะ อือเอาเสียบ โอเค คือเท้าซ้ายไม่คมว่ะ แล้วโอกาสไม่มีแต่เข้าเท้าซ้ายนะ เท้าขวาไม่ค่อยเข้านะ ลูกนี้ ลูกนี้เหรอ ลูกนี้อ๋อไปปั๊มมาได้แล้วก็ปัง อือหือนะฮะ โอ้โห จบนะครับผม Morientes ก็สุดยอดกองหน้านะ ยิงได้โหม่งได้ก็สุดยอดแล้วนะเอาจริงนะครับผม มันก็มีไม่กี่คนหรอกที่จะแบบยิงได้แต่ทั้งยิงได้ทั้งโหม่งที่แบบดีๆเลยอะนะครับผมก็จะมีโรนลโดโรนลโดสมัยที่แบบยังแบบ peak ๆนะ peak ๆนะครับผม ทุกวันนี้ก็ลูกโหม่งอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ Morientes เนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ยคือคือสุดแหละ ยิงยิงเนี่ยไว้ใจเลยนะลูกโหม่งเนี่ยต้องหาตัวเปิดดีๆให้เข้าหัวนั่นคือจบนะครับผมโอเค ถ้าเป็นพวกชิรูเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบโหม่งอย่างเดียวใช่เรื่องยิงมันอาจจะแบบแบบอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย Morientes คือจบเลยสุดยอดกองหน้าของจริงนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิว Morientes นะครับผม Epic ของ Real Madrid นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.